จงหาค่า a จากสมการ ห้า วงเล็บสองลบ สาม เอ ลบ สิบห้า เท่ากับลบ a บวกเจ็ด ให้ นักเรียนสังเกตนะครับ a ยกกำลังหนึ่งอย่างเดียวเห็นเปล่า เพราะฉะนั้น ไม่ว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนเราคิดได้แน่ๆ อ่ะมาเรามาทำด้วยกันเดี๋ยวครูปิดเฉลยก่อนแล้ว ลอกโจทย์ ทำด้วยกันเดี๋ยวครูเขียนแล้วก็นักเรียนพูดแล้วกันเนาะว่าจะให้ทำอะไร ห้าก่อนแล้วก็ สองลบ สาม เอ เสร็จแล้วก็ลบสิบห้า มีค่าเท่ากับ ลบ a บวกเจ็ด อ่ะบรรทัดต่อไปทำอะไรดีครับ
อ่า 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 คูณห้ากระจายเข้าไปก่อน
ได้เยี่ยมคูณห้ากระจายห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า a ติดลบนะแล้วก็ลบสิบห้า อ่ะข้างขวาทำอะไรดี
ก็ มันแบบ ต้องทำให้ทั้งคู่ติดลบอะ
อ่าแจกลบเข้าไปถูกไหมเขาเรียกคูณคูณลบหนึ่งเข้าไป
ไป ครับ
จะกลายเป็นลบ a ลบเจ็ด โอเคเครื่องหมายเท่ากับมาแล้วบรรทัดต่อไป
ย้ายฝั่งมา
ย้ายฝั่งเอาตัวเลขไปอยู่ด้วยกันแล้วตัวแปรไปอยู่ด้วยกันตัวแปรไปอยู่ข้างขวาดีไหม ตัวแปรไปอยู่ข้างขวาไอ้ข้างนี้ข้างขวา ข้างขวา เพราะนั้นครูจะได้ สิบห้า เอ โอเคป่ะ
ครับ
ส่วนข้างซ้ายหรือตัวเลขคือสิบ ลบสิบห้าแล้วก็ลบเจ็ดย้ายมากลายเป็น ถูกไม่ถูก
บวกเจ็ด
อ่า
ครับ
มาฮะ สิบลบสิบห้าเหลือ ลบห้า บวกเจ็ดเหลือ
สอง
ข้างขวา สิบสี่ a เพราะนั้น a เดียวจึงมีค่าเท่ากับสองส่วน
สอง สี่
หนึ่งส่วน
หนึ่งจุดเจ็ด
จบ โอเค
ครับ
อย่างนี้นะครับ คิดว่าถูกนะ อ่าระหว่างนี้เราลองแทนค่าคืนสิครับว่าได้ไหม แทนค่าคืน
อืม
เราก็เอาหนึ่งส่วนเจ็ดเข้าไปแทนถูกป่ะ แหมแต่แทนยากนะเนี่ย อืม อ่ะดูเฉลยเลยแล้วกัน มา อ่าทำเหมือนเราเลยใช่ไหมเอาห้าคูณกระจายแจกแจงเข้าไปก่อนนะฮะข้างขวาก็แจกลบเข้าไปเหมือนกันเป๊ะ เสร็จแล้วก็สิบกับสิบห้าก็ได้ลบห้าข้างขวาก็ย้ายข้างใช่ป่ะย้ายข้างแต่อ๋ออันนี้เขาย้ายมาข้างซ้ายนะ ย้ายมาข้างซ้ายลบเจอลบเป็นบวกอย่างเงี้ยยากกว่าที่เราทำหน่อยนึงตรงนี้ต้องระวังนะครับเห็นป่ะลบเจอลบเป็นบวก นะฮะ แล้วก็ข้างขวาได้ติดลบแล้วลบหารลบก็ได้บวกสุดท้ายคือได้หนึ่งส่วนเจ็ดทำคนละวิธีแต่ได้ค่าเท่ากัน โอเคไหม
ครับ
อืม ต่อไป นี่คือข้อสอง ต่อไปดูตัวอย่างที่สามครับ เราทำตัวอย่างเยอะๆมา ไม่ต้องกังวลนะอะสมการก็คือสมการเพียงแต่เครื่องหมายมันเปลี่ยนเฉยๆนะครับเพราะนั้นถ้าทำสมการได้ดีเดี๋ยวอสมการก็ทำได้แน่นอนนะ อะตัวอย่างที่สามหารากของสมการเมื่อกี้เราอ่านนิยามแล้วเราเข้าใจว่าคำว่ารากคืออะไรนะคำตอบถูกปะ รากคือคำตอบ